สวัสดีครับ ผมยังอยู่กับน้องเนที่ Next Move Studio นะครับ พี่พันธ์อีโบลาแห่งชิเซนฟิล์ม และน้องตู่มือกลองที่เล่น support ให้กับพี่แดกล็อกไรเดอร์นะครับ วันนี้มีพี่โออีโบลามาให้กำลังใจด้วยครับ คลิปนี้ Mood and Tone สีสันและการลำดับภาพอาจจะดูแปลกตาแตกต่างจากคลิปอื่นๆที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าผมตั้งใจอยากจะให้มีอะไรแปลกใหม่ให้กับทุกๆคนที่คอยติดตามดูคลิปต่างๆในช่องของผมนะครับ ผมได้เลือกเพลงแกล้งมาให้ทุกคนได้ชมและรับฟังกันครับ ส่วนอีกเพลงจะเป็นเพลงอะไรก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ ทั้ง2เพลงนะครับเป็นเพลงโปรดของผมเลยครับ สมัยก่อนเนี่ยเราไม่ค่อยได้เล่น2เพลงนี้สักเท่าไหร่ครับ แต่ณปัจจุบันนี้ทั้ง2เพลงนี้อยู่ใน song list ของพวกเราแล้วครับ ไปฟังและไปชมเพลงนี้กันพร้อมๆกันครับผม ขอบคุณครับ
แกล้งทิ้งตัวลงนอนได้ไหม แกล้งจับมือฉันไว้เหมือนเคย แกล้งบอกว่าเธอรักมากมาย แม้ไม่ให้ความหมายกับฉันเลย จดจำวันคืนที่รักฉันสดใส โปรดลืมจงลืมเขาไปเสียก่อน อย่ารีบบอกลาอย่าจากฉันไปก่อนจะให้ฉันทำตัวเช่นไร หากว่าใจยังทำไม่ไหว แม้ น้ำตาจะรินละไหล และหัวใจจะลึกสักเพียงเท่าใดและแม้ ฉันไม่อาจหยุดเธอไว้ แต่ก่อนจะจากไป ช่วยแกล้งบอกรักฉันหน่อย แกล้งพูดเพียงแต่คำหวานหวานอย่างที่ฉันต้องการอย่างที่ฉันนั้นเคยมี แกล้งจ้องมองที่ตาคู่นี้ช่วยแกล้งบอกฉันทีจะไม่แกล้งอีกต่อไป จดจำวันคืนที่รักฉันสดใส โปรดลืมจงลืมเขาไปเสียก่อน อย่ารีบบอกลาอย่าจากฉันไปก่อนจะให้ฉันทำตัวเช่นไร หากว่าใจยังทำไม่ไหว แม้ น้ำตาจะรินละไหล และหัวใจจะลึกสักเพียงเท่าใดและแม้ ฉันไม่อาจหยุดเธอไว้ แต่ก่อนจะจากไป ช่วยแกล้งบอกรักฉันได้ไหม มันทนไม่ไหวที่จะปล่อยเธอไป ให้ไปแค่คนนั้น โปรดอยู่ใกล้ๆฉัน อย่างน้อยแกล้งรักกันใหม่ ได้โปรดจงอย่าไป จดจำวันคืนที่รักฉันสดใส โปรดลืมจงลืมเขาไปเสียก่อน อย่ารีบบอกลาอย่าจากฉันไปก่อนจะให้ฉันทำตัวเช่นไร หากว่าใจยังทำไม่ไหว แม้ น้ำตาจะรินละไหล และ หัวใจจะลึกสักเพียงเท่าใดและแม้ ฉันไม่อาจหยุดเธอไว้ แต่ก่อนจะจากไป ช่วยแกล้งบอกรักฉันและแม้ น้ำตาจะรินละไหล และหัวใจจะลึกสักเพียงเท่าใดและแม้ ฉันไม่อาจหยุดเธอไว้ แต่ก่อนจะจากไป ช่วยแกล้งบอกรักฉันได้ไหม